โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้นะครับมารีวิวนะครับโทเซ็นคานาเมะนะครับเวอร์ชั่นของอ่ะนิยายนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็มาอ่ะสองปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยนะครับที่มีความสามารถในเรื่องของการเพิ่มดอกน้ำหอมเล็กแล้วก็น้ำหอมใหญ่นั่นเองเลยครับเออนะครับถึงจะเป็นตัวเก่าแล้วแต่ก็ยังมีคุณประโยชน์นะครับที่เราสามารถเอาไปฟาร์มได้นั่นเองนะครับโทเซนร่างนี้นะครับอยู่ในสังกัดของยมทูตแล้วก็ฮอลโลนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสีม่วงนะนะครับผมสังกัดอาสังหารนะครับเป็นสังหารไร้สังกัดนั่นเองเนาะสำหรับถ้าไม่ตายนี่ครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยครับเพราะว่ามีในเรื่องของการทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะของเรื่องอ่ามันเป็นสถานะที่เราสามารถดูดเลือดกลับมาได้นะครับ ตรงนี้นะตัวนี้นะครับผมได้มาหนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับเสียดายมากเลยนะตอนนั้น <laughs> นะครับ ก็เปิดเป็น เอส พี นะครับ ตัวนี้เด่นในเรื่องของค่าแรงดันวิญญาณเป็นหลักนะครับสำหรับโซ่นะครับ หรือว่าลิงก์ก็จะเป็นลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะต่อมานะครับ เป็นรูปแบบการโจมตีนะครับ ตัวนี้ตีระยะไกลนะครับค่าสีน้ำเงินนั่นเองเห็นไหมทุก skill เลยนะครับ รวมทั้งอ่า skill ultimate ด้วย สามารถที่จะดูดเลือดศัตรูได้นะครับ สถานะนี้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเขาเรียกว่าสถานะลุกกินนะครับผมผมค่อนข้างชอบมากเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วย save เวลาเราปล่อยบอทอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมอืม passive นะครับ passive ในตัวมีในเรื่องของการลดสถานะแช่แข็งนั่นเอง หรือว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ติดสถานะแช่แข็งนั่นเองนะครับ มีนะครับหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งนะ แล้วก็ขอบเขตนะครับ ถ้า skill บวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ skill ของคานาเมะเนี่ยกว้างขึ้นนี่นะครับอืม ability ที่ให้มานะครับ มี boost ในเรื่องของการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าอ่าถ้า skill นะครับ สามสิบหก เลยเหรอไหนดูดิแล้วใส่อะไรเปล่า เออนี่ผมใส่ของไว้นี่หว่าทุกคนนะครับ เดี๋ยวเอาของออกก่อนนะ จะได้เห็นแบบจริงๆนะครับว่า มันเป็นยังไง <laughs> มันเป็น boost มั่วหรือเปล่านะครับอ่ะนี่ครับผม ก็ดูใหม่นะ ability นะครับ ก็จะมีเพิ่มความเสียหายเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติแล้วก็ถ้าไม่ตายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีในเรื่องของการ buff ทีมด้วยนะครับ จะเพิ่มในเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นสีอ่าสีม่วงนะครับ ผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อืม ก็ สายฟาร์มเลยนะเออนะครับเอาไปใส่เนี่ยสายฟาร์มเลยนะนะครับ <laughs> ไปช่วยเพื่อนได้นะอาจจะเอาไปเป็นตัวฆ่านะครับแล้วก็ให้ตัวหลักเนี่ยเอาไปฟาร์มนะครับก็ทำให้เวลาฟาร์มเราก็เร็วขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับในการเคลื่อนที่นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตรงนี้นะครับ ช่วยในการเพิ่มนะครับจำนวน drop น้ำหอมเล็กแล้วก็น้ำหอมใหญ่นะครับ อย่างละห้าขวดนั่นเองนะ รวมถึงนี่ครับผม <laughs> ตัวนี้มีเพิ่มมาก็คือ drop หยาดน้ำได้ด้วยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนโห ก็ถือว่าเป็นตัว drop ที่ เกือบจะครบเครื่องนะครับขาดเรื่องของเงินเท่านั้น <laughs> ถ้ามีเงินด้วยก็คือครบเลยเรื่อง drop นะครับ ตัวนี้นะครับมีฮิตโจมตีแรงนะครับ skill บวกสองนั่นเองนะครับก็ถือว่า แรงเลยแหละถ้าเกิดบวกสองอย่างนี้นะแต่ว่า ไม่มี boost ไม่มี boost ในเรื่องของเอ่ออะไรนะ ในดานวิญญาณนะครับแล้วก็สถานะผิดปกตินะครับยืดสองวินาทีนะก็ถือว่ายังยังต่ำไปนะ เดี๋ยวนี้เป็นห้าแล้วต้องเข้าใจว่าตัวเก่าแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของ buff ทีมอีกแล้วนะครับ อ่าทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยที่อยู่ในสีน้ำเงินเอ้ยสีม่วงนะครับทำ damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับค่า skill นะครับมีในเรื่องของการ break guard ด้วยนะครับแล้วก็ตีศัตรูที่เป็นอ่า อะไรนะเด่นมุดดินปะถ้าจำไม่ผิดตรงนี้น่าจะเป็นมุดดินเนาะนะครับ สำหรับลิงก์นะครับผมเลเวลยี่สิบนะครับใส่เป็น เอส พี แล้วก็เลือดเต็มนะครับตามสูตร สาย skill นะครับ ใส่ไปประมาณนี้นะครับผมตรงนี้เนาะ สำหรับเครื่องประดับนะครับจะใส่เป็นถ้วยชงชานะครับก็จะ boost เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ข้างล่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วจะมีหมวกนะครับแต่ว่าผมไม่มีถ้าเกิดใครมีเจ้าตัวของเป็ดทองเกิดใหม่นะอันนั้นน่ะน่าใช้มากๆนะครับผม แล้วก็จะเป็นเหยื่อล่อฮัลโลนะครับมีค่า เอส พี แล้วก็มีบวก critical ด้วยนะสำหรับ op หลักนะครับ ประมาณนี้ส่วนลิงก์ นี่เลยเลิก cooldown นะครับใส่ไปเลยทุกอันนะครับถ้าเกิดใครมี สอง option ก็จะดีนะช่วยในเรื่องของการโจมตีแรงอะไรเงี้ยนะครับผม ไปนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับโทเซนร่างนิยายนะก็ร่างนี้เท่มากเลยนะอืม นะครับ โชเซน ไปน้ำหอมเล็กกันก่อนดีกว่า Let's go ผมว่าน่าจะแรงอยู่อ่ะดูทรงแล้วก็น่าจะพอใช้ได้นะ มีฮิตอะไรอ่ะ อือ skill หนึ่ง ปล่อยเป็นคลื่นเหมือนคลื่นอะไรเนาะข้างหน้านะครับ การโจมตีปกตินะครับ ก็ งั้นๆนะ นี่นี่ <laughs> เท่เหรอ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เหมือนนี่เลยนะ skill สองเหมือนเหมือนของแกมมี่เลยไหม เหมือนไหมดูนะ เออ ปล่อย ปล่อยอะไรออกมาไม่รู้นะ เออ ไม่ตรงเหมือนแกมมี่นะ skill สองนะครับ เออ นี่ครับ เดี๋ยวผมลงก่อน skill สอง โอ้เจอ skill สองไปเล่นง่ายขึ้นเยอะนะ skill สามล่ะ full screen นะครับ ส่วนมาก skill จะเป็นสีเขียวเนาะนะครับ อย่างที่เห็นเนาะ
どうや
ขอปิดท้ายด้วย ultimate
もう安寧のうちに生きる必要はない。私は
ร่างนิยายนะร่างนี้
ただ復讐のためだけにこの力を使う。
เท่นะ ว้า <laughs> แต่แอนิเมชันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ได้เวลาที่เราไปรุยนะครับ น้ำหอมใหญ่กันบ้างนะครับ อ่า คานาเมะ ผมว่าน่าจะเล่นง่าย มากๆ คานาเมะ มาละ
響け。
โอ้ สิ่งที่เราต้องระวังเลยก็คือ บ่อ บ่ออ่อนแรง
響け。逃がす。
แย่แหละ
響け。逃がす。
ผมว่า skill สองดูดีนะ ไม่หมดนะครับ
響け。逃がす。
แต่ skill สองค่อนข้างมีประโยชน์มากตัวนี้
逃がす。
ดูเดแบบ skill สองเราก็รอดูว่าหมดไหม
響け。
เออ skill สองมันดูดีมากเลย
逃がす。
skill สองไปที ชีวิตง่ายขึ้นเลยอ่ะ มี skill สองนะ แต่ว่า skill หนึ่งยังเคลียร์ไม่หมดนะเลย
響け。
ยังไม่ได้นะครับ skill สองแบกอยู่นะตอนนี้ปึ๊บ โอเค ชุนซุยนะครับ
もう安寧のうちに生きる必要はない。私はただ復讐のためだけにこの力を使う。
เรียบ ถือว่า ultimate ก็รุนแรงอยู่แล้วล่ะ สาย skill เนาะ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับโทเซ็นคานาเมะนะครับ ก็ร่างนี้เป็นเวอร์ชันนิยายเนาะนะครับ มาเก่าแล้วนะครับสองปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเด่นในเรื่องของน้ำหอมแหละเนาะนะครับ น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่ แล้วก็มีเพิ่มในเรื่องของหยาดน้ำมาด้วยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่ผมคิดว่า ability ดีๆเลยอ่ะ อีก ability หนึ่งก็คืออ่า buff เพื่อนในเรื่องของตัวละครที่เป็นสีม่วงนะครับทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เอาจริงแล้วมันเหมาะเอาเอาไปคืนข้างกับเอ่อเบียคุยะ <laughs> เบียคุยะฟาร์มไวกว่าเดิมนะครับ หรือว่าอ่าอิจิโกะสีม่วงก็ได้นะครับผมอืมแล้วก็ในเรื่องของสถานะนะครับ ก็ดีนะ ผมชอบสถานะนี้มากๆ อย่างที่บอกนะ ลุกกิน เออ <laughs> นะครับ แต่ในเรื่องของ damage เนี่ย มาพูดในเรื่องของ damage กันหน่อยนะครับสำหรับร่างนี้เนาะ ร่างนี้ damage รู้สึกว่าจะเฉยๆมากๆนะครับผม ไม่ได้เวอร์นะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวเก่าแล้วนะครับ จะให้แรงแบบตัวปัจจุบันก็ไม่ได้แหละนะครับ ดูในการมันไม่มี boost เนาะนะครับ อันนี้ตัวนี้มันไม่มี boost ในเรื่องของอ่าแรงดันวิญญาณมาให้นะครับผม ก็น่าเสียดายตรงนี้นะครับผมอ่ะยังถือว่าเล่นได้ไหม ก็ถ้าจะไปเล่นก็ผมว่ายังเล่นได้อยู่นะครับ ไม่น่าจะตายง่ายๆด้วย เพราะว่ามีในเรื่องของสถานะลูกกินที่ถูกเลือก แล้วก็ skill สองเนี่ยเหมือนแกมมี่มากนะครับผม ถ้าสังเกตดูอะเหมือนแกมมี่เขียวเลยอะยิงลงมาต่อยบึ้งบึ้งโหชีวิตง่ายมากเลยนะครับ อืมนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าจะเอาไปลงฟาร์มเนี่ย น้ำหอมใหญ่ไม่รู้ว่าจะ <laughs> จะทนในเรื่องของอ่าในเรื่องของอ่อนแรงได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาลดสถานะแช่แข็งอย่างเดียวนะครับ อาจจะเอาไปยืนเป็นตัวข้างก็ได้นะครับแล้วเอาตัวอื่นที่การสถานะมาเล่นก็ยังได้นะครับอืมประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ